ปกติ พิมพ์พลอยทำอะไรอะครับแบบมา ทุกวัน
อืม
ขับรถเล่น
จริงๆเราร้องเพลง
ฮะ ร้องเพลง
เรา ใช่เราชอบมาร้องเพลง
ว้าว งั้นเดี๋ยวผมขอขับรถได้ไหม
ได้
เอ้ยอีภาษาไป ร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยนอกเมืองเลย มาก่อน มาไปไกลๆเลยอะ บนเนี่ย งงอะเดงงอะเด พี่ผมอยาก
นี่รื้อไปตาม GPS เลยเหรอ
ดู ใช่ครับอยากไปดูอะไรนิดหน่อยครับ
อืม ตามสบาย
แบบอยากฟังเพลงอ่ะก็แบบว่า คนสวยๆกับวิวดีๆก็น่าจะเหมาะกัน
อืม ห้องสวยๆเหรอ
ใช่ครับมองไปในตานี่ก็ขาวปัดเลยครับ
อ๋อ รู้ตาเป็นต้อน่ะ
<laughs> ตาไม่
<laughs> พอดีตากลมเยอะไปหน่อยเป็นต้อเลย
ใส่คอนแทค อืม แต่เราลอง มองเข้ามาที่ตาผมไม่ได้เป็นต้อ ในสายตาผมก็มีแต่ว่าพิมพ์อะไรเงี้ย
อ
เฮ้ยือย่าขับรถชนว่าเอา
ม
เอา
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องเขิง ไม่เขิงจงหักพวงมาลัยเลยอะ
อะไร
ยังไงอะ
เล่นเล่นเล่น เฮ้ย อยากเหินว่ะ
เรื่องจะไปไหนเนี่ย
เออ ไปเที่ยวภูเขาครับอยากฟังเพลงอ่ะอยากฟังคุณพิมพ์ร้องเพลงอ่ะ
อืม <laughs> มันต้องไปที่เขาด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ก็แบบว่าที่
วิวด
โอ้ยโอ้ยีวีดี
แล้วก็ใจเย็นๆก็ไล่ถึงวังจะไม่พังเนี่ย <laughs> แต่หรือต้องดูเลือกรื้อด้วยนะ
ดูเลือกหรือ99.1เต็มร้อยอ่ะ เฮ้ยมันเบรกแบบว่าเบรกจึกเลยทุกคนเบรกคือเบรกอะเบรกคือเบรกเลยรถคันเนี้ย ผมกำลังหาทางออกนะครับ <laughs> โอเค
<laughs> โหนี่รื้อขับรถสปอร์ตนี่ข้ามภูเขาเลยเหรอ
โอ้เป็นกิจวัตรประจำวันผมเลยครับ
อืม
ใช่
แล้วลือนี่รื้อมาจากเมืองไหนนะ
เออมาจากวัดครับ
อืมว่าอยากเข้าไปอยู่อะว่าเคยเข้าแล้วว่าก็ สอบติดแต่ว่า <laughs> อ้วปล่อยให้มังไว้ลิกลุกเลย
อ่าต่อแล้วก็เจอมาเจอกันได้ครับ ก็รออยู่ทุกวันนะ
เฮ้ยโอ้ยยังไม่รู้เลยว่ามันต่อยังไงน่ะ
เออ เติม V แล้วก็ต่อได้เลยครับ
โอ้โห
โอ้
แต่อัวยังอัวอยู่ไอ้อัวหลุกมานางแล้วอะดิตั้งแต่ไอ้มันยังเป็นโลโก้สีเขียวอยู่เลยอะ
น่าจะได้อยู่นะครับ
อะไรอยู่แล้วอัวหลุดตั้งแต่ตอนที่มันยังสอบใน
ใช่
GX อยู่เลยอะ
โอ้ยสบายคนต่อจากตรงนั้นเยอะนะครับ
อ๋อ ไล่
นี่ บ้านคุณลุงผมเอง
จริงเหรอ
ใช่
ลุงอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ชื่อว่าคุณลุงมักกะว่าว <laughs> ลุงอะไรวะนะ เออผมหากุญแจแป๊บนึงครับเขาบอกว่าเอาวางไว้บนหลังคาหน้าบ้าน
อ๋อไล่ไล่ไล่
โอ้ เย้ หาไม่เจอครับมาตรงนี้ก็ได้
อืม <laughs>
โอ้โหเก้าอี้ตก ครับสัก40บทเพลงครับ
ว่าลองไม่พอเท่าลือหรอกนะ
ไม่เป็นไรอยากฟัง แป๊บนึงนะฮะ อย่าไปนั่งบนรถอยู่แต่มันไกล เขาเตรียมของแล้ว โคสาม นี่ <laughs> นี่
ว่าไงอาตี ว่ามาเที่ยวกับ
ชาลีชาลีชาลี
อาชาลีน่ะ โอ้ยอยู่บนเขาว่ากำลังจีบเขาอยู่
แต่จะเชื่อจะเชื่อ
ป๊าป๊าเหรอ หรืออยากได้อาชาลีเป็นป๊าป๊าเปล่าวะ
<laughs> อยากได้อาชาลีเป็นป๊าป๊า
หรือต้องมาดูอ่ะ
ฮะ ฮะ อยากได้อาชาลีเป็นป๊าป๊า
<laughs> มามามา
เออ ใครนะครับนั่น
ลูกบุญธรรมอัวเองอ่ะ
อ๋อ
เขาเก็บอัวมาเป็นแม่น่ะ
เขาโอ้โห
พอดีว่าก่อนหน้านี้อัวก็
แปลกแปลก
อัวไม่ได้สบายนะปกติอัวนอนที่นอนอยู่ข้างถนนอะไรอย่างที่อัวบอก เดี๋ยวนะโอ้ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ครับ
ลูกชายอ้วมา
ลูกชายอัวมา ลูกชายโอ้เหลือจะเชื่อ ซิด
เอามาแล้ว
อะไรวะน่ะ ถาม
มามามา เอ้ยขอโทษขอโทษเจ็บไหมโอ้ขอโทษโอ้ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ย เดี๋ยวนะ
เอ๊ะทำไมโอ้ไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
อุ้ยได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
ฮัลโหล
ได้ยินไหมได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลหรือได้ยินไหม
ได้ยิน ต่อยอะ
ได้ยินไหม
นี่อะ
ฮัลโหล
ได้ยินได้ยิน อะไรวะน่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินไหม ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
เออโอ้เพิ่งได้ยินเนี่ย
อ๋อโอเคครับ อันนี้คือชุดปกติใช่ไหม
ใช่ปกติ
โอ้ น่ารักดีครับ
น่ารักอะไรแหละว่ามันดูตลกจะตาย
แกแกเลยอะ มาแบบอาซิมเลยนะ
อาซิมอะนะ มันก็ต้องแต่งให้มันดูเป็นคงจริงหน่อย
ฟังเสียงแล้วคิดถึงบีดักเลยอะ
มา จะฟังเลยไหม
อ่ะฮะ
หรืออยากฟังเพลงอะไร
เอาตามสะดวกเลยครับ
มองขึ้นบนฟ้า
เฮ้ย
ดวงดาราหลายหลากสี
เฮ้ย
มองจากตรงนี้ ในราตรีที่เงียบงัน
เฮ้ย เหลือเชื่อ
ยืนอยู่บนดาวเคราะห์ ดวง
เหลือเชื่อ
และคืนนี้ฉันรำพัน
โอ้โห
แทนดวงจันทร์สมมุติว่าเป็นเธอ ยิ้มให้กับฉัน สานสัมพันธ์ด้วยสายตา เหมือนว่าสู่กันจะ ล่องลอย ไม่ได้เอ่ยว่าจา ยืนเงียบๆแบบนั้น
<coughs> เหลือจะเชื่อ
สุขใจ
สุดยอด
ไม่ อาจละสายตา
แล้วเป็นเพลงที่แบบว่าแนวที่เราชอบด้วยนะ
โอ้ยคีย์มันต่ำไป
อ้า อุ้ย
โอ้จันจา ฉันจ้องมองเธอ
น่ารักจังวะเสียงร้องเพลงแล้วแบบว่าว้าวเลยอะ
คุณคือดวงจันทร์ ฉันสิคนบ้า หลง พระจันทร์ หลงรักคุณเป็นบ้า คุณคือดวงจันทร์ฉันสิคนบ้า
ว้าว
จันทร์เจ้าจะลา ลมพัดพาเมฆดำปกคลุม ลม มรสุม ทุ่มฉันลงอย่างไร้ปราณี แต่งดวงใจดวงนี้แทบขาด เมื่อมองนภาไม่มีแสงไฟ จันทร์จะหายไป
น่าจะเล่นกีตาร์เองด้วยนะ
จะหายไป
สุดยอด
จันทร์จะหายไป ฉันเศร้าใจ ไกลแสนไกล คิดถึงจันทร์
ว้าว โอ้โห
<laughs> มันผิดคีย์อ้วไปนิดนึงนะ ปกติอ้วไม่ได้แบบว่า ต่ำขนาดนี้นะ
เพลินเลยอะ
หรอ เออก็ดีใจที่รู้สึกว่าเพลิน
ชอบมากครับ
ชอบอัวใช่ปะ
ใช่
อืม
อุ้ย ต้องถามว่าชอบเพลงใช่ไหม
ไม่อัวข้ามเลยไงแบบชอบอัวใช่ไหม อยากฟังเพลงอะไรอีกไหม
<coughs> ตามสะดวกเลยครับ
<laughs> ก็อยากร้องเพลงนี้ให้ฟังว่ะ
อือฮึ เดี๋ยวใจเย็นดิแชทใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเฮ้ย
มาครับ
โอ้โห
ว่าไงอาตี
อาต
มาไม่ทำไร
ิ
นี่ว่ากำลังจีบคนนี้อยู่นะ
จีบคนนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห
ว่าจีบเองเลยนะ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
อ่าอาชาลีอังนี้อาเจก
สวัสดีครับ
ลูกบุญธรรมโอว่า
ชาลี
อังอานี้อาเจกลูกเอ้ยเอ้ยอาเจกอังนี้ชาลี
สวัสดีครับ
คงที่ว่าจีบอยู่
คุณ
ครับพี่ชาลี
สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับผม หมามาไม่บอกเลย
ส่ง
เอ้าก็ว่าโทรไปแล้วลือไม่รับอ่ะ
ครับ
แล้วหัวขาวทั้งคู่เลยนะ
ไม่อ่ะ
ถ้าผมมีหนวดขาวๆนี่ผมแก่เลยนะ
หรือดูใหม่ไป
เหมือนเป็นคนแก่เลยนะ
นี่ว่ากำลังร้องเพลงจีบอยู่หรือฟังเปล่า
ไม่เอาหมา
ฮะ
ฟังเบื่อ
โอเค
<laughs> เอาเลยครับฟังครับผม
เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวขอมาตรงนี้ได้ไหมครับเพราะว่าตรงนี้วิวสวย ว้าว แช่นะ แช่นะ
แล้วเมื่อไรนะ
ไม่ดี
ตะวันลับตา ท้องฟ้าก็ทาสี ดำแต่สิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันมันนกคอยบินไปนอน ต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ เธอคงหลับแล้ว ไม่รู้อะไรบ้างเลยว่ามีใครเขาแอบพายความในใจเป็นตัวหนังสือ ถ้อยคำว่ารักฉันเขียนให้เธอโดยไม่หา รือ บางครั้งฉันยังคิดถึงบอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรนะ ฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ บอกรักเธอ ยังเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรักลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันมันเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวเป็นไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธอ ยิ่งเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรักลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันมันเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ มากขึ้นทุกวันรักฉันมันเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมี ความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ แอบเล่นผิดว่ะ
ว้าว เล่นเองด้วย
อยากจะไม่ได้เล่นดีมาก อาเจ๊กทำไมลืออยู่ไกลจังอ่ะ เป็นอะไรลูก
มาม้าร้องเสียงดัง มาเล่น
อ๋อ ขอโทษได้ไหมอ่ะ
ร้องไปเถอะครับ <coughs> เจ๊ฟังอยู่
พอดีว่า
ฟังเจ๊กมันดังเฉย
พอดีว่าแบบ ว่าแบบอยากให้เขาได้ยินเต็มเต็มหูเนี่ย
โอ้
เผื่อแบบจะได้เต็มเต็มใจบ้างเฮ้ยเรื่องอะไรวะ
ผมจะรอที่ต่างประเทศนะครับ
ไล่
งั้นเดี๋ยว ก่อนที่ผมจะไปเดี๋ยวก็ ขอเล่นให้สักเพลงหนึ่ง
ดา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  ดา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  ดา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 ในหมวดหมู่แห่งความงดงาม ใครจะบัญญัติไว้ก็ตาม แต่หนึ่งในนั้นคือฉันบัญญัติไว้ มันต้องมีเธอ มองดูจะโอเวอร์ไป ใครๆบอกฉันเพ้อเจ้อ นะเธอ คือความประทับใจเมื่อสบตากัน อบอุ่นเหลือเกินข้างในรอยยิ้ม จะบอกให้รู้รักมากๆเลย จะบอกไม่รักได้ไงโธ่เอ๋ย โอ้เบบี้น่ารักมากๆเลย แบบชุบแป้งทอดไปเลย มอบเพลงนี้เป็นสื่อแทนใจ ยกให้เธอ ดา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  ดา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 
บ้าแล้วนะ
ดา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 ฟังดูจะโอเวอร์ไป ใครใครบอกฉันเพ้อเจ้อ แต่คนเพี้ยนคนนี้นั้นจริงใจเสมอนะเธอ คือความประทับใจ เมื่อสบตากัน อบอุ่นเหลือเกิ นข้างในรอยยิ้ม จะบอกให้รู้รักมากๆเลย จะบอกไม่รักได้ไงโธ่เอ๋ย โอ้เบบี้น่ารักมากๆเลย แบบชุบแป้งทอดไปเลย จะบอกให้รู้รักมากๆเลย จะบอกไม่รักได้ไงโธ่เอ๋ย โอ้เบบี้น่ารักมากๆเลย แบบชุบแป้งทอดไปเลย ขอมอบเพลงนี้เป็นสื่อแทนใจ ยกให้เธอ ขอมอบเพลงนี้เป็นสื่อแทนใจ ยกให้เธอ ดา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  ดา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  ดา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  ดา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  ดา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 
หรือรู้ไว้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงปกอัวเลยนะ
ครับม้า
ฮะ
บอกม้าหรือบอกเจ๊กก็ได้
อะ
ไม่มีอะไร
ไม่อัวบอกเออ
<laughs>
อาชาลีนะ
เฉยเฉย
เพลงนี้นี่เป็นเพลงปกอัวมากๆเลย ไม่นึกว่าลือจะร้องนะเนี่ย
เพลงนี้เป็นเพลงพิเศษครับของผม
อืม
มอบให้กับคนพิเศษใส่ไข่ดาวด้วย
โอ้โห
ตับไหนวะนะ
หมดแล้วครับ
แล้วลือจะรออัวที่เมืองนอกเหรอ
ใช่ครับ พอดี ที่ต่างประเทศมี ค่ายเพลงนะครับแล้วก็ เสียงของคุณน่ะ ทำให้หัวใจผมเต้น ตึกโป๊ะตึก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 โป๊ะตึกตึก
โอ้ โห